คุณผู้ชมคะคนไทยเนี่ยรู้จักแอปพลิเคชัน Grab กันดีนะคะ Grab เนี่ยเป็นสตาร์ทอัพนะคะที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญนะคะในธุรกิจการขนส่งอย่างมากทีเดียวนะคะ ล่าสุดเองมีข่าวนะคะจากทางด้าน Reuters ที่อ้างแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือบอกว่า Grab กับ Gojek อินโดนีเซียเนี่ยเขาเตรียมที่จะควบรวมกิจการกันซึ่งนั่นอาจจะเป็นมุมที่ดีสำหรับใครที่เป็นนักลงทุนนะคะอย่างเจ้าของเงินอย่าง SoftBank เขาก็บอกว่าดีเป็นการปูทางเข้าสู่ตลาดหุ้นแต่อีกมุมหนึ่งค่ะคนที่เป็นคนขับหรือว่า Riders ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะเพราะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นจากการควบรวมกิจการเหมือนที่เราเห็นในบ้านเราคือก่อนหน้านี้เรามี Grab มี Uber ถูกไหมคะแต่แล้วเนี่ย Grab ก็ซื้อธุรกิจ Uber ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดทำให้ Grab เนี่ยครองตลาดนะคะโดยเฉพาะในอาเซียนบ้านเราเองส่วนใหญ่ก็จะใช้ Grab กันนะคะอาจจะมีเจ้าเล็กๆเข้ามาแข่งขันบ้างแต่ว่าถ้าเทียบสัดส่วนแล้ว Grab ก็ยังเป็นเบอร์ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร สิ่งหนึ่งที่ได้ยินเลยคือ Riders หรือบรรดาคนขับเขาก็จะบอกว่ารายได้ของเขาลดลงนะคะเพราะว่าไม่มีการจูงใจให้ไปขับแบรนด์ไหนเนื่องจากว่ามีแค่แบรนด์เดียวนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือในแง่ของผู้ใช้งานก็ถือว่ามีตัวเลือกไม่มากนักนะคะค่ารถเองที่หลายคนบอกแต่ก่อนมีโปรโมชั่นเยอะนะคะแล้วก็มีการลดราคาเนี่ยมีโค้ดต่างๆให้ตอนนี้ก็น้อยลงมากทีเดียวเรื่องนี้นะคะทางด้านของสหภาพนักขี่หรือว่า Riders ของทั้ง Grab แล้วก็ Gojek ที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาบอกว่าเตรียมจะประท้วงทั่วประเทศเลยนะคะถ้าเดินหน้าการเจรจาควบรวมกิจการกันจริงๆโดยไม่คุยแล้วก็ไม่ให้สหภาพไปมีส่วนร่วมซึ่งตอนนี้นะคะทางด้านของคนที่เป็นคนขับเนี่ยนะคะทั้ง Grab และ Gojek เนี่ยสหภาพนี้มีสมาชิกกว่า 100,000 คนด้วยกันนะคะแล้วก็ถ้าไปดูแล้วนะคะทางอินโดนีเซียเองก็ยังคงไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้แต่อย่างใดว่าจะควบรวมกันหรือไม่และจะพูดคุยโดยมีสหภาพเข้าไปมีส่วนร่วมได้หรือเปล่าเพราะว่าคนกลุ่มนี้ที่เป็นไรเดอร์สเนี่ยเขากังวลว่ารายได้อาจจะหายไปหลังจากช่วงโควิดเองก็มีการแข่งขันสูงแล้วรายได้ก็หายไปด้วยอยู่แล้วนะคะจึงอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ